มันมีรุ่นหลายๆนะ รุ่นนี้ก็ต่างเลยนี่แหละ ว่าสิ หาอยู่กันแล้วนี่ เป่าก่อนหน่อยหนึ่ง บ่มีวีซ่าก็ว่ายันฮอด สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน มื้อนี้เฮาเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่า มาลงใหม่พี่น้องมาป่าใหม่ เฮาเดินทางมาเมื่อเช้านี่แต่เช้าๆพู้น แต่ว่าเพื่อสิฮอดนี่ไกลเติบ น้ำหมอกก็หลายหลายเป็นสัญญาณว่ามื้อนี้คือสิแดด เฮาลองมาป่าใหม่เบิ่ง ป่าตัวนี้บ่เคยมาจักเทื่อ มันใกล้กับดงใหญ่ แล้วเฮาสิเลาะๆไปทางเทิงพู้น ได้ยินอยู่พี่น้องเอ้ยเสียงนกเสียงพวกกระเล่นพวกกระรอก แต่บ่ฮู้ว่าเราเลาะไปแล้วมันสิเห็นหรือบ่ มาคนเดียวพี่น้องเอ้ยแต่จะไปเบิ่งไปติดตามนำกัน ว่าสิมานบ่มื้อนี้ เฮาลองมาเลาะรบอนใหม่เบิ่ง คืออยู่พี่น้องเอ้ย ป่าทางนี่กงไม้ใหญ่ยังพอมี และมันเป็นแบบเจยภูเนินภูขึ้นไปเทิง นั่น คักอยู่คักอยู่ กกขาปลาเนี่ยนะ เราจะไปแจกเขาลองเบิ่ง หากเห็นกกมัน สิลองเบิ่งก่อนเพราะว่าได้ยินเสียงกระหอกอยู่ แต่เฮาเลาะนี่บ่เห็น ทางข้ามตัวนี้ไปกับนกแซวๆอยู่ ตัดไว้สิหลายๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ปลามันใหญ่ เสียงนกกระโหลกพี่น้อง พอมันมีกกหมากไม้อยู่นี่ อย่านกกระโหลกเขากินหมากไม้ อ๋อจะละลอยเห็นบ่ ฮะ ป้าทุกพี่น้องเขาไล่โตขนาด ยิงตกแล้วตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งบ่ตายเจิดหนี้ นี่ มันมีรุ่นไล่ รุ่นไล่ก็รุ่นอันนี้พี่น้อง นี่ มันมีรุ่นไล่ๆนะ รุ่นนี้ก็ต่างเลยนี่แหละ เป็นโมเป็นโมอยู่ตาสอน เอาสิจอบจะกกมานี่แหละสิบ่ไปใช้หรอก นี่ได้จังหาหกตัวเนี่ยโอ้ สุดยอดได้พี่น้องเอ้ย อ่ะมาแล้วแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันบ่เข่าซ้ำเพิ่งเข่าตัวหนึ่ง เอาสิไปล่อเพราะมันมีหลายกกทางเทิงนี่ หลายนกกระริ้วเขานะ แต่ว่าเขาถ่าจอบนกกระโหลก มันเขาไม่ในนกกระริ้ว คันบ่มีอีสังเอาไปหลอกก็สิจำเป็นกลับมากกหมากใหม่ตัวนี้แล้ว เพื่อว่าพอได้ยิงนกพี่น้องเอ้ย พอได้ไปปีง ตกเลยพี่น้องเอ้ย แต้มที่สอง นกกระโหลก ตัวใหญ่กว่าเก่าบัดนี่ ตัวลายๆนั่นเลยพี่น้อง หมากอันนี้มันกินขนาด รอๆไปก็สิมีหลายกก เออสิไปเก็บก่อน สุดยอด สิล่อๆไปก่อนพี่น้องเอ้ย หูจุดบอลนกกินมากไม่แหละสองจุดแหละ บอลทางนั้น กับบอลนี่ มันเข้าตลอดเอาสิล่อไปหา บอลหรือบอลใหม่ก่อน เดี๋ยวจะสิเวียนกลับมาหามัน หลายขนาดนกกระริ้วนี่ นกเที่ยวออกเที่ยวเขาแซวๆอยู่ มีแต่นกกระริ้ว หลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ ขากลับก่อนเอารอๆไปก่อนแล้วจะสิเวียนมาใหม่ ยันมีกระหอกดินอยู่ เพราะว่านกอันนี้มันมักไปกับกระหอกดิน สิล่อเวียนไปหากกหมากตัวมันกินก่อนพี่น้องเอ้ย ล่อมาไกลเติบแล้วยันลงป่า บ่เคยมาเนี่ย สิล่อกันไปทำสายหวยตัวนี้นะ จักสิฮอดไสก็บ่ฮู้เด้อ แต่ว่าตามเบิ่งๆแล้วมันคือสิอ้อมไปทางพุ่นเด้อพี่น้อง เฮาสิล่อกันไปก่อนไปจอบอยู่กกหมากก่อน บางเทื่อนกกระโหลกมันเข้าตลอด เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง ไม้ตัวนี้มันข้ามหัวนี่พี่น้อง คันยามแล้งนี่ หรือว่ายามน้ำห้วยแห้งเฮาใส่กับนี่โอ้ยบ่ได้เหลือเด้นี่ได้กระแตเด้ หรือว่ากระหอกพู้น มันขึ้นไปทางเทิงพู้น เฮาสิเลาะขึ้นนี่แหละเลย เฮาก็มาฮอดจุดพักพี่น้องเอ้ย เฮาสิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน ไปเลาะก็ได้นกกระโหลกสองตัวกับนกกระริ้วตัวหนึ่ง บ่มีกระหอกกระหอกก็เลย ยิงเอานกซะมากินเกือบบ่มีอาหาร เฮากำลังนั่งฟืนนั่งไฟว่าว่าสิแกงนกใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ยเอาหน่อไม้มา หน่อไม้พุ่งหน่อไม้พางมาหน่อสองหน่อมันจะแกงใส่กันพอได้แล้วแล้วก็จังสิไปรัดและ เพราะว่ามันหิวข้าวแล้ว สิบสองโมงหนึ่งโมงแล้วพี่น้องเอ้ยตอนบ่ายแล้ว เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้ ไฟเฮากำลังลุกกำลังสิติดพี่น้องเอ้ย เป็นถ่านเป็นหยังก็สิลกนกล่นนกแล้วก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นี่พี่น้องเอ้ย ไปหล่อมาบ่มีแนวกินก็เลยยิงเอา นกกระโหลกสองตัว ตัวตัวรุ่นใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้รุ่นประมาณส่ำกลางแล้วมันสิมีรุ่นน้อยกว่านี้อีก แล้วก็นกหัวจุกเฮา ถือว่าเพราะว่านกอันนี้มันโตใหญ่พี่น้องนี่ ขนมันแบบขนเรียบๆหั้นนะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ นี่หน่อไม้เอาหน่อไม้พุ่งหน่อไม้พางพี่น้องเอ้ย หน่อบักใหญ่ ใส่เบิดสองหน่อนี่เลยโลดนะเพราะว่าหิวข้าวแน่ก็สิกินหลายๆในมื้อนี้ นี่ ถือว่าในเรื่องอยู่ ฟืนไฟเฮาก็กำลังติด อยู่กับแบบสายหวยเลย เพราะว่าฝนตกแล้วมันมีน้ำมีหยังไหลมาแต่เก่ามันบ่มีดอกคือสิแม่นนี่ มันแห้งๆแล้วฝนตกพายุเข้า สามสี่ มื้อแล้วมัน มีน้ำมีหยังไหลมาแต่ทางเทิงเพราะว่ามันเป็นเนินภูเจยภูพี่น้องเอ้ย ตอนแรกนี่เฮาสิเลาะขึ้นไปทางพู้นทุกท้ายห้วยพุ่น บางเทื่อมีหมากินอยู่นั่นนี่ พกหมาให้กิน โอ้บักง่ายพี่น้องเอ้ยนกอันนี้ เอาแต่ใส่ถิ่มเนาะแบบนี้ อืม คือว่าแซ่บๆเนาะใหม่อันนี้พี่น้องเอ้ยก็สิว่ามากินตลอด มันจืดไว้แล้วก็มันก็หวานๆหั้นนะ อ้าโธ่เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ยนกสามตัว ลายหน่อไม้นะสงสัยนี่ เอาเฮาสิปรุงก่อนไฟกำลังได้ที เครื่องปรุงเฮาก็ถือมาแต่เฮือนพู้นเกลือผงนัวบักเผ็ดสามจางนี่แหละเหลือเฟือ ฮัดเองก็ฮัดแหนนฮัดดีเลยพี่น้อง <laughs> นะเกลือพี่น้อง ใส่ได้หลายหน่อยหนึ่ง แป้งนัวเฮาคือสิพอซ้ำนี่ ตามด้วยบักเผ็ดพี่น้อง บวงหนึ่งอย่างละบวง น้ำเฮาตามลงไปเลย ใส่น้ำหลายน้อยหนึ่งเพราะว่า อันนี้นะพี่น้อง สดหน้า อ้าโธ่แดงจึงคืงอยู่คือสิเผ็ดขนาด อ่ะ คือสิได้เรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย ไฟกำลังลุก หาฟ้ามาปิดก่อนฟ้าปิดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยจังห่มไว้มันจังสุกไว้มีแต่คุ้มไฟบัดนี้ อากาศเป็นใจพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนบ่ตก แดดอยู่แต่ว่าแดดบ่แห้ง แต่ผู้ดีงามนะครับพี่น้อง ถ้าหมอฟดจะหน่อย ประมาณฟดเทื่อหนึ่งสองเทื่อผู้ดีงามหน่อไม้เปื่อยโอ้คัก บ้าไฟคือเริ่มลุกแล้วเว้ยพี่น้องเอ้ย ฟดแล้วบ่จัก เบิ่ง ว้าโธ่ฟดแล้วพี่น้อง ถ้าฟดอีกนนๆน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ย่านหน่อไม้บ่จืด นี่โอ้ย เอางำไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยอัดไว้ก่อน เติมไปได้นี่ได้ อ้าโธ่ยังฟดอยู่พี่น้องเอ้ย ยังฟดคักๆอยู่นี่ ฟดเถิงเติบไปได้นี่ได้ มึงชิมมึงก่อน โอ้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อคักในเรื่อง หน่อไม้คือจิจืดแล้วบ่ขมเลยนะมันก็ว่า อยากรู้ว่าจืดบ่จืดก็ซิมตอนหน่อไม้เลยซะให้มันแล้วไป อืม เอาเรื่องพี่น้องเอ้ย คักแล้ว จืดแล้วไปกาเกียมบอลกินก่อนพี่น้องเอ้ย ฟดแล้วสุกแล้วของกินเฮากะ สิเอาบอลนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คักแน่เบิ่งหักฟดใหม่ก่อน อืม บอลนี่ด้วยมันแล้วไป ย่อมาพลาดหินบ่แห้งอยู่ดอกไอ้กินหลายอยู่แถวนี้ ใส่ข้าหม้อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแบบนี้ อ่าเถอะ อ่าเป็นตาแสบเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ เด้อเจ้าที่เจ้าทานในเจ้าได้เจ้านี้ คนรักษาลูกหลานได้มาหาอยู่หากินกินข้าวกินน้ำนำกัน มาแรงไป รับแรงเงาไปหลอกกันให้โชคให้มันแน่พอได้อยู่เมื่ออยู่เมื่อกิน เอาเอาผมรักษามาคนเดียวฮะข้าวเฮากะ หนึ่งมามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ใส่ข้าวหม้อเลยเพราะว่าอยู่ลงอยู่ป่าคือสิบ่เป็นหยังไดติ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายกินข้าวกินน้ำน้องบ่าวไก่อาหารเฮามื้อนี้แกงนกกะโหลกพี่น้อง ใส่หน่อไม้ แซ่บๆนำกันพี่น้องมามามาพี่น้อง อืม มาพี่น้องมา หน่อไม้อันนี้มันแซ่บพี่น้องเอ้ยมันจืดไว้แล้วก็หวานหน่อไม้พางบ่เพิ่น เป่าก่อนหน่อยหนึ่ง บ่มีวีซ่าก็ว่ายันฮ้อน อืม มาป่าถึงเฮาบ่มีอาหารกะหน่อไม้บ่ได้อึดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้หรืออาหารจากป่าพวก หน่อไม้บ่แล้วก็ยอดค้อนแคด แล้วก็หวายพี่น้องเอ้ยสารเนี่ยโอ้บ่ได้อึด บ่ต้องย้านว่าบ่มีของกิน ต่างแต่ว่า สิมักหรือบ่มักเท่านั้นแหละ อืม เบิดเท่านั้น แซ่บ นกกะเฮ็ดตอนบางไง ตัวหนึ่งประมาณสี่ค่ำพี่น้องเอ้ย อืม